สวัสดีครับบริษัท A S P Controller System นะครับผม วันนี้เรามารีวิวแนะนำเป็นตู้ control ควบคุมแอร์ห้อง SERVER นะครับผม เป็นตู้ควบคุมแอร์ขนาด เก้าพัน BTU นะครับ ระบบ Single Phase หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ตัวนี้จะใช้ Temp Control นะครับ เป็นตัวสั่งงานนะครับ ในการสั่งก็คือให้แอร์เนี่ยสองตัวทำงานสลับแล้วก็เสริมการทำงานกันแบบอัตโนมัติ ก็คือเป็นมาตรฐานของห้อง SERVER เลยนะครับผม แล้วก็ตัวใดตัวหนึ่งเกิดขัดข้องนะ เกิด overload ขัดข้องกระแสเกิน มันจะโยนให้อีกตัวหนึ่งทำงานแทนนะครับผม เช่นถ้าเกิดระบบขัดข้องกระแสมันเกินผิดปกตินะครับผม คอมเพรสเซอร์มีปัญหาเนี่ยกระแสผิดปกติปุ๊บตัดการทำงานโยนให้อีกตัวหนึ่งทำงานเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นข้อดีของการทำงานของตัวตู้ control ของบริษัท เอ เอส พี ที่ดีไซน์มาให้ใช้ในเรื่องของการเอาไปติดตั้งในห้อง SERVER นะครับผม เพื่อป้องกันนะครับในเรื่องของกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินในช่วงกลางคืนไม่มีใครดูแลหรือเฝ้าเนี่ยก็ให้มันสลับการทำงานให้เรา หรือในกรณีถ้าเกิดอุณหภูมินะครับแอร์ตัวที่หนึ่งทำงานไปแล้ว เกิดไม่สามารถที่จะการ สร้างความเย็นนะครับผม หรือลดอุณหภูมิในห้องได้ ก็จะสั่งให้อีกตัวหนึ่งทำงานแทนทันทีนะครับผมประมาณนี้ อันนี้คือข้อดีของตัวตู้ control ของบริษัท เอ เอส พี นะครับผม หน้าตู้นะครับมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะแนะนำแบบละเอียดเลยนะครับ ด้านหน้าตู้ตัวนี้จะเป็น temp control นะครับ เป็นแบบจอดิจิตอลนะครับ ตัวเลขเป็นสีแดงตัวนี้นะครับผมเป็น แอล อี ดี ตัวนี้ก็คือ บอกสถานะ นะครับ อุณหภูมินะครับ ภายในห้องของเรานะตอนนี้นะครับ เรา test ตู้อยู่ในออฟฟิศของบริษัท ก็คือตอนนี้เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับผม เซ็นเซอร์ตัวนี้จะติดตั้งนะครับผมก็คือตู้นี้จะติดตั้งภายในห้อง SERVER ของลูกค้าอุณหภูมินะครับจะถูกจับด้วยตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วก็มาประมวลผลที่ตัว temp control นะครับ มาแสดงค่าอยู่ที่จอตัวนี้นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะครับ เราจะมีแอร์สองตัวนะครับ เป็น เก้าพัน BTU ระบบ Single Phase ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราสามารถที่จะทำการ manual นะครับ เปิดแอร์ทั้งคู่เลยก็ได้นะครับ ให้แอร์เนี่ยมาทำงานในกรณี manual นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ สมมติเรา จะเป็น auto เนี่ย เราก็สามารถ นะครับบิด auto ได้ หรือถ้าเกิดเราไม่ใช้งาน เรา service เราต้องการ off เราก็สามารถ off ได้ทั้งคู่เลยแบบนี้นะครับผม ถ้าเราต้องการ นะครับให้ทำงานแบบ สลับและเสริมการทำงาน นะครับ เราก็บิด auto ไว้ทั้งคู่เลย มันจะทำงานตามอุณหภูมิ เช่น ถ้าอุณหภูมิมันถึงค่าที่เรา set point เอาไว้ ตอนนี้เนี่ยเราเซตค่าเอาไว้นะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด องศานะครับผม เดี๋ยวเราจะดูวิธีการเซตค่ากันด้วยนะครับ อ่า ยี่สิบแปด องศา ถ้ามันเกิน ยี่สิบแปด เมื่อไหร่ ก็คือสั่งให้แอร์ทำงานขึ้นมาหนึ่งตัว และถ้าอุณหภูมิยังไม่ลดลงเพิ่มขึ้นมาอีก ก็จะสั่งให้เสริมอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ก็คือทำงานคู่เลย สองตัวนะครับ มาช่วยกันเพื่อที่ทำการลดอุณหภูมิภายในห้อง SERVER ของเราเนี่ยให้ลงมาต่ำนะครับ ตาม ค่า set point ของเรา เราสามารถเซตค่าได้ตามความต้องการนะครับผมอยากให้อุณหภูมิในห้องเราเนี่ยอยู่ที่กี่องศาสามารถปรับเซตได้นะครับผม แล้วก็ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยก็คืออถ้าตัวใดตัวหนึ่งทำงานไปแล้ว นะครับเกิด overload อย่างที่แจ้งไปตอนแรก มันก็จะสลับโยนไปให้อีกตัวหนึ่งทำงานแทนไปเลย อีกตัวหนึ่งก็รอ standby รอการแก้ไขนะครับ อีกตัวหนึ่งทำงานได้ หรือ นะครับผมกรณีถ้าเกิดทำงานตัวที่สองแล้วตัวที่สองขัดข้องก็จะโยนให้ตัวที่หนึ่งเหมือนกัน แบบนี้เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูเลยว่าอ่ามันทำงานยังไงนะครับผม หน้าตู้ตัวนี้ก็จะมีเขียนนะครับ แอร์ หนึ่ง แอร์ สอง นะครับผมหลอด off ตอนนี้ off นะครับ run ก็คือจะมีหลอดสีเขียว overload ขัดข้องกระแสเกินจะขึ้นในเรื่องของหลอดสีเหลืองตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในตู้กัน เปิดมานะครับ temp control มีการ wiring เก็บสายลงรางตามมาตรฐานเลยนะผมก็คือตัวนี้มีระบบกาวให้พร้อมหมดทุกอย่างนะครับ ด้านในตู้มีเบรกเกอร์ main สองตัวนะครับ แยกเบรกเกอร์ นะครับของแอร์แต่ละตัวเลย เพราะว่า เราสามารถทำการ service ได้นะครับผม เราต้องการซ่อมแอร์ตัวใดตัวหนึ่ง เราก็ off เบรกเกอร์แล้วก็ไปซ่อมได้เลย อีกตัวหนึ่งก็ให้มันทำงานต่อไปนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ ถัดมาตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ป้องกันการ short circuit วงจรภายในตู้นะครับผม ตัวนี้เป็น phase protection ในเรื่องของการป้องกันไฟตกไฟเกิน นะครับ แล้วก็ตัวนี้เองก็จะมี smart relay control นะครับผมที่เขียนโปรแกรมเข้าไปเพื่อให้มีการสลับการทำงานและเสริมตามอุณหภูมิ เพื่อ เอามาใช้คำสั่งไปสั่งเปิดแอร์ปิดแอร์ให้เรานะครับ ก็ใช้ร่วมกับตัว temp control ตัวนี้นะครับ เป็นการลิงก์ระบบเข้าหากันนะครับ แล้วก็ ประมวลผลร่วมกัน ด้านล่างตัวนี้ ก็จะมี magnetic มี overload นะครับสองตัวแอร์สองตัวนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี relay control ต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้นะครับผม ด้านล่างนะครับ เข้าสายไม่ยาก input เอาไฟการไฟฟ้ามาเข้าจุดนี้เลยนะครับ จุดเดียวเลยนะครับปกติก็ดึงไฟจาก การไฟฟ้าเนี่ยมาเข้าเลย แล้วก็จ่ายให้กับแอร์ตัวที่หนึ่งและแอร์ตัวที่สองแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้ระบบจะทำงานให้เราเองอัตโนมัติทุกอย่างนะครับผม โดยที่ไม่ต้องไปคอยเปิดปิดแอร์นะครับ control ของเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะประมวลผลแล้วก็ทำการสั่งเปิดแอร์สลับกันเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้มันสามารถสลับการทำงานได้ทุกๆ ครั้ง จะทำให้ทำงานซ้ำตัวเดิม เช่น ถ้าอุณหภูมิสูงปุ๊บแอร์ตัวหนึ่งทำงาน ถ้ามันทำให้อุณหภูมิเนี่ย ในห้องมันเย็นลงได้แล้วก็จะสั่งหยุด นะครับผมแอร์ไปแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะสั่งให้ตัวที่สองทำงาน นะครับ เป็นการทำงานแบบสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแอร์หรือห้อง อพวกคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยห้อง SERVER เราเนี่ยนะครับผม เราจะมีแอร์สองตัวเนี่ยเราก็จะทำให้ คอมเพรสเซอร์ของแอร์ของเราเนี่ย นะผมไม่เสื่อมเร็วนะครับมีการทำงานแบบ สลับการทำงานกันเพื่อยืดอายุการใช้งานเพื่อได้ ได้พักการทำงานด้วยนะผมประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมา test กันทั้ง manual และ auto นะครับผม manual สามารถบิดมาที่ manual อย่างที่บอกไปบิดมาที่ manual ได้เลยนะครับเปิดแอร์นะครับโดย manual เนี่ยเราอยากจะ manual เองเปิดเองพวกนี้นะครับเราก็สามารถทำได้ ต้องการ off เอาไว้กรณีไม่ใช้งานก็บิดมาที่ off ได้เลยนะครับผมส่วนถ้าเป็น auto ตัวนี้ นะครับผมจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นตัวสั่งงานเดี๋ยวเราจะมา test กัน เราก็จะมีตัวฮีเตอร์มาเป่าให้ดูนะครับผมก่อนที่จะทำการ test เป่าความร้อนเข้าไปเนี่ยเราก็จะมาดูค่าก่อนที่เราจะเซต ค่าที่เราจะเซตเรากดตัวนี้ค้างเอาไว้นะผม ค้างเอาไว้ตอนนี้เนี่ยเราจะเซตค่าเอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับผมอ่ายี่สิบแปดองศาที่เราต้องการถ้าอุณหภูมิเกินยี่สิบแปดเมื่อไหร่ให้ สตาร์ทหรือเปิดแอร์ขึ้นมานะครับผมอ่านี่นะครับเราก็กด อ่ากดเซตไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสามนะครับผมมันก็เลยอ่ายังไม่สั่งให้แอร์ทำงานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ ใช้ตัวฮีเตอร์ตัวนี้เป็นตัว ทำความร้อนเข้าไปนะครับเราก็จะเป่าไปที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วสังเกตอุณหภูมิหน้าตู้นะครับผม อ่านี่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่ยี่สิบห้า นะครับผมอยู่ในโหมดของ auto นะครับผม ยี่สิบห้าถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึงยี่สิบแปดมันจะสั่งให้ นะครับ แอร์ทำงานขึ้นมาหนึ่งตัวนี่สังเกตนะผมตอนนี้ มันขึ้นไปที่ เอ่อยี่สิบแปด นะครับผมมันจะทำงานขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนพอมันเกินยี่สิบแปดไปนะครับอุณหภูมิมันสูงมากก็จะสั่งให้ แอร์เนี่ยเสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมมาทำงานคู่กันเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับผม อ่านี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเกินอ่ายี่สิบแปดที่เรา set point เอาไว้มันก็เลยสั่งให้แอร์เนี่ยสองตัวเนี่ยทำงานคู่ขึ้นมาเลยเพื่อครั้งแรกอาจจะมีการเปิดแอร์ครั้งแรกในห้อง SERVER นะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วก็ไปเปิดเนี่ย อุณหภูมิในห้องยังร้อนอยู่มันก็จะสั่งให้แอร์เนี่ยเอาเนี่ยทำงานสองตัวขึ้นมาก่อน นะครับเพื่อสร้างนะครับอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยให้มันเย็นเร็วที่สุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ นะครับผมไล่ปลดการทำงานของแอร์ นะครับเดี๋ยวพออุณหภูมิในห้องเนี่ย นะครับผมสังเกตตัวนี้พออุณหภูมิในห้องเนี่ย มันต่ำกว่าที่เรา set point ก็คือยี่สิบแปดเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันก็จะสั่งให้ นะครับผมแอร์ของเราเนี่ย นะครับตัดการทำงานออกไปนะครับปลดการทำงานออกไปนั่นเอง นะครับประมาณนี้ อ่านี่ครับเดี๋ยวเรารอดูกัน อ่านี่นะครับ มันจะค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะผม อุณหภูมิก็ค่อยๆลดลงไปนะครับ สังเกตตัวนี้ตอนนี้แอร์ run อยู่ทั้งคู่เลยสองตัว อุณหภูมิก็ค่อยๆลดลงนะครับผม เพราะว่าตอน อ่าตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศเนี่ย เราเปิดแอร์อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับ ตอนนี้ก็เปรียบเสมือนว่า คอมเพรสเซอร์เราทำงาน หรือว่าแอร์ทำงาน สองตัวพร้อมกันเลยนะเพื่อปรับอุณหภูมิให้ลง พอมันต่ำกว่า set point สังเกตนะมันจะปลดแอร์ออกไปเลยนะครับ ปลดแอร์ออกแล้ว คราวนี้ก็คือเป็นการเลี้ยงอุณหภูมินะครับ ไม่ให้เกิน ยี่สิบแปด เราก็จะลองเอาฮีเตอร์เนี่ยเป่าเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมเติมเข้าไปนะครับ อ่าพอเติมเข้าไปให้สังเกต นะครับ จะค่อยๆเติมเข้าไปนะผมตัวนี้นะครับ เป่าเติมเข้าไป อ่านี่นะครับ เติมความร้อนเข้าไป พอมัน พอมันเกิน ยี่สิบแปด ปุ๊บ จะสั่งให้แอร์เนี่ย จากเมื่อตอนแรกจะทำงานตัวที่หนึ่ง ตอนนี้จะสลับไปเป็นตัวที่สองทำงานก่อน นะครับผม ก็จะเป็นการสลับนี่นะครับ พอมันเข้าใกล้ ยี่สิบแปด เมื่อไหร่ก็จะสั่งให้แอร์เนี่ย หยุดการทำงานเพื่อเลี้ยงอุณหภูมินะครับผม ให้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะเป่าฮีเตอร์เข้าไปสังเกตนะครับผมจากเมื่อกี้ที่มันทำงาน นะครับตัวที่สอง คราวนี้ก็จะสลับมาเป็นตัวที่หนึ่ง นะครับ เป็นการทำงานแบบสลับไปสลับมาเพื่อเลี้ยงอุณหภูมินะครับ ยี่สิบแปด อยู่แบบนี้ตลอดเลยนะครับผมก็คือเพื่อที่จะ ให้แอร์เนี่ยได้ทำงานได้หยุดพัก นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ test ในกรณีสมมติว่าทำงาน ถึง ยี่สิบแปด แล้วนะครับทำงานไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ทำงานตัวที่สองแล้ว อุณหภูมิยังไม่ยอมลดลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดู นี่นะครับทำงานหนึ่งตัวแล้วอุณหภูมิยังไม่ลดลงนะผมเพิ่มขึ้นไปอีก เดี๋ยวมันจะสั่งให้ ตัวที่สองเนี่ยเสริมขึ้นมา เนี่ยนี่นะครับเราก็เติมขึ้นไปเรื่อยๆนะผม ให้มันเกินค่า set point ของเรา นี่นะครับ พอมันเกิน เข้าไปปุ๊บ มันจะสั่งให้แอร์เนี่ยทำงานคู่ขึ้นมาเลยเพื่อ มาช่วยกันนะครับ ปรับอุณหภูมิในห้องให้ลดลงนะครับ ห้อง SERVER เราก็จะเย็นนะครับผม ก็คือถ้ามีการทำงานหนักของเอ่อห้อง SERVER เนี่ยมีระบบ พวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เยอะๆเนี่ย นะครับ ในช่วงของกลางวันตอนเที่ยงหรืออะไรเงี้ยอาจจะร้อนแอร์ก็จะทำงานสองตัวคู่ขึ้นมาให้อัตโนมัติ มันจะคำนวณของมันเองนะครับผมคำนวณด้วยระบบ control ในตู้ตัวนี้นะครับผมกับตัว temp control ตัวนี้จะเป็นตัวคำนวณประมวลผลให้ทั้งหมดเลยนะครับด้วยการใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้มาเป็นตัวสั่งงานตรวจจับนะครับมาประมวลผลนะครับผม อันนี้คือมาตรฐานของห้อง SERVER อ่าตอนนี้มันก็ทำงานคู่กันไปนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือทำงานจนกว่า อุณหภูมิเนี่ยในห้องเนี่ย ต่ำ นะครับถึงค่า set point นะครับผมมันก็จะสั่งให้ อ่าหยุดการทำงาน แล้วก็พักไป นะครับ ประมาณนี้ ค่าการเซตเนี่ยก็คืออ่าตอนนี้นะครับตัดไปแล้วทั้งคู่นะเพราะว่าอุณหภูมิในห้องเนี่ยมันต่ำแล้วนะครับผมถึงต่ำกว่า ยี่สิบแปด หรือเท่ากับ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ คือมันสามารถ set point ค่านะครับอุณหภูมิตามที่เราต้องการได้เมื่อสักครู่ที่เราเซตให้ดูนะครับ อยากจะได้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ประสิทธิภาพในการทำความเย็นของแอร์เราเนี่ย มันทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่ เราก็ต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับผม โอเคประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ test นะครับ มันจะมีฟังก์ชัน สลับ นะเมื่อเมื่อสักครู่นี้เป็นการสลับ นะครับ แล้วก็เสริมการทำงานไปแล้ว ทีนี้จะมีระบบฟังก์ชันสลับแบบฉุกเฉินในกรณีเกิด ตัวใดตัวหนึ่งที่มันทำงาน แล้วเกิด overload ขัดข้องกระแสมันเกิน มันจะโยนให้อีกตัวหนึ่งทำงานเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คราวนี้เราก็จะใช้ฮีเตอร์นะครับ เป่าให้มันทำงานหนึ่งตัวเหมือนเดิม นะครับ เราก็จะดูว่าตัวไหนทำงาน อ่า นี่นะครับ เราก็ค่อยๆเติมอุณหภูมิเข้าไป สังเกตว่าตอนนี้ นะครับ ตัวที่สองทำงานอยู่ พอตัวที่สองทำงานเนี่ย นะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็จะให้ตัวที่สองเนี่ยทำงานปุ๊บ เราจะให้ตัวที่สองตัวนี้เกิดการขัดข้องขึ้น เราก็จะเขี่ย mechanic ตัวนี้หลอกเพื่อให้มันเกิดการขัดข้องที่ตัวที่สอง จากเมื่อสักครู่ที่มันทำงานอยู่ เกิด overload ปุ๊บ มันจะโยนให้ตัวที่หนึ่งเลย อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ พอมันเกิดเหตุขัดข้องตัวนี้ปุ๊บจะโยนให้ตัวนี้ นะครับ พอโยนให้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย คราวนี้นะครับผม มันก็จะทำงานแค่ตัวเดียว ก็คือตัวที่หนึ่งที่ยังทำงานได้ก็คือ อที่ไม่ขัดข้องก็จะทำงานแค่ตัวเดียวนะครับ ตามอุณหภูมิเลยก็คือถ้าอุณหภูมิสูงถึงเกิน ยี่สิบแปด ก็จะสั่งให้ แอร์ทำงานขึ้นมา ต่ำก็จะหยุด นะครับ จะทำงานอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ขัดข้องไปแล้ว ถ้ามันเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นในกลางคืนเนี่ย ถ้าไม่มีระบบตู้ control แบบนี้เนี่ย ที่ เหมือนบริษัท เอ เอส พี ดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะตัดการทำงานไปเลยทำให้ห้อง SERVER เราร้อนนะครับ คอมพิวเตอร์เราหรือ อินเทอร์เน็ตเราหรืออะไรพวกนี้มันจะล่มได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบพวกนี้เราดีไซน์มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือป้องกันในกรณีถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันทำงานอยู่เนี่ยแล้วมันขัดข้องมันจะโยนให้อีกตัวหนึ่งที่มันยังสามารถทำงานได้ มันก็จะทำงานไปเพียงแค่ตัวเดียวที่มันสามารถทำงานได้นะครับผมประมาณนี้ นะครับ อ่าแล้วก็สมมติเราเดินมาเจอปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำการเอ่อ reset นะครับ reset ไปตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของเราก่อน A ก่อนว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วก็มากดปุ่มสีน้ำเงินตัวนี้ reset ปุ๊บ พอ reset เสร็จเนี่ย นะครับผม อ่าตัวไฟสีเหลืองตัวนี้ดับไป คราวนี้ก็สามารถทำงานแบบสลับเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วก็เสริมได้เหมือนเดิม นะครับผมประมาณนี้ อ่านี่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือทำงานตัวที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวครั้งต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นสลับเป็นเป็นตัวที่สองแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะลอง test ให้ตัวที่หนึ่งขัดข้อง นะครับ เดี๋ยวก็จะโยนให้ตัวที่สองเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูแบบหน้าตู้ไปเลยว่า พอขัดข้องมันจะโยนยังไง นะครับ เราก็ นะครับเขียน mechanic ภายในเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เขียน mechanic ภายในแล้วเราจะให้ดูหน้าตู้ด้วยว่าหน้าตู้เราเนี่ยเอ่อมันสลับยังไงโยนยังไงนะครับ ในกรณีฉุกเฉิน นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเกิดขัดข้องเนี่ย มันจะทำงานยังไง ตอนนี้ก็รอนะครับผม รอให้อุณหภูมิอ่ามันลดลง นะครับต่ำกว่า ยี่สิบแปด นะครับผมมันก็จะสั่งปลดแอร์ให้เรา นะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ที่มันเกิดการขัดข้องแล้วก็ reset ไป อ่า ตอนนี้ นะครับผมเราก็จะให้ตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่มัน สลับ อ่า ตัวนี้นะครับผม อ่า ให้สังเกตตัวนี้นะครับ ให้สังเกตตัว ที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเอานี้ไปเขียน mechanic หลอกมัน แล้วเรามาดูที่หน้าตู้นะครับผม หน้าตู้นะครับ สังเกตหน้าตู้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเอ่อเราต้องเป่าอุณหภูมิเข้าไปนิดนึงครับ มันไวไปนิดนึง อันนี้นะผมก็คืออ่าสังเกตนะผมตัวที่หนึ่งเนี่ย run อยู่นะครับ เราก็จะเขียน mechanic ตัวนี้หลอกเลยนะผมหลอกปุ๊บเราก็ดูหน้าตู้ตัวนี้นะผมอันนี้นะ mechanic อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเขี่ยหลอกนะครับ เราก็ดูหน้าตู้ไปด้วยนะผม เขี่ยปุ๊บนะครับผม อ่าสังเกตว่าเดี๋ยวมันจะโยนสลับนี่นะผมพอมันโยนสลับเลยก็คือตัวนี้ขัดข้อง overload ปุ๊บขึ้น off หยุดการทำงาน จะโยนให้ตัวนี้ทำงานนะครับผม ทำจนกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันต่ำก็จะทำงานอยู่แค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เมื่ออุณหภูมิมันสูงขึ้น ก็จะทำงานแค่ตัวที่สองอย่างเดียว นี่นะผมก็คือส่วนตัวที่หนึ่งขัดข้องนะครับ ก็คือรอแก้ไขนั่นเอง เราก็มากด reset ตัวนี้ปุ๊บ นะครับ ระบบก็จะกลับวนกลับมาทำงาน นะครับ สลับกลับมาทำงานเหมือนเดิม อ่านี่คือฟังก์ชันของการทำงานของ อ่าตู้ควบคุมแอร์ห้อง SERVER นะครับ ตัวนี้ใช้คุมขนาด เก้าพัน BTU สอง ตัวนะครับผม เราสามารถดีไซน์ได้ ทุกขนาดของแอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ single phase หรือสามเฟส three phase ต่างๆ เราดีไซน์ได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ย เราดีไซน์ได้หมดเลยนะครับผม ต้องการคุมแอร์สามตัวสลับ สี่ตัวได้หมดนะครับผมออกแบบได้หมดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาในรีวิวแนะนำนะครับ เพียงเท่านี้ ส่วนตัว phase protection ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ในกรณีไฟตกไฟเกินหรือไฟกระชาก มันจะช่วย save ในเรื่องของอุปกรณ์ในตู้ให้เรา แล้วก็ save แอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์ให้เราด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้รีวิวนะผมแนะนำการทำงานของตัว ตู้แอร์ห้อง SERVER เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับผมด้านล่างก็จะมี กระดิ่งนะผมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งเอาไว้แล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีกนะครับผม เราก็จะมาลงให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับวันนี้ แนะนำรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ